แม่ทิพย์แน่นอน
ไม่หรอกไอ้เรื่องบริหารจัดการเรื่องการเงินการอะไรเนี่ยเราต้องให้ทิพย์เขาจัดการเพราะว่าหนึ่งคือคือผู้หญิงจะละเอียดอ่อนกว่า
อืม จ้ะ อืม ค่ะอืม อืมอืม
เราผู้ชายบางทีเราทำงานมันทำงานทำงานวุ่นๆไม่ไม่มีโอกาสได้
จ้ะ อืมอืม
บริหารจัดการก็ให้เขาจัดการ
จ้ะ ก็ให้เขาโยนหมดเลยให้เขาจัดการเลยวันหนึ่งให้เขากี่บาทใช้อ่ะวันหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ โอ้ยเขาให้เงินเยอะเป็นหมื่นนะ
เออเป็นโอ้วันหนึ่งอ่ะเป็นหมื่นอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ก็ก็ก็หมื่นสองหมื่นเป็นเดือนอ่ะ
เป็นเดือนอืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะให้เขาเดือนละห้าหมื่นเอาไปใช้อะไรก็ได้
เออ ค่ะ
พอหลังจากนั้นมันมีโควิดมีอะไรเรื่อยมาเราก็จะมีแบบเออเวลาไปงานทีเราก็ให้เขาหมื่นหนึ่ง
อืม อืม อืม
หนักกว่าห้าหมื่นอีกนะ
เออเออเพราะว่า
มันงานมันเยอะไง <laughs> คิดผิดใช่คิดผิดแต่ก็ดูอ่ะบางงานก็ไม่ได้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
งานวันหนึ่งวันหนึ่งมีหลายงานด้วยอืม เออ จ้ะอืมอืมเออปะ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 
ประมาณนี้
บ้านหลังนี้อยู่มายี่สิบกว่าปีเหรอแม่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็ซื้อกันมาเรื่อยๆที่บอกว่าเป็นอีกบ้านอีกหลังนึงอีกหลังนึงมาตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่
อยู่กันกี่คนบ้านหลังนี้
เจ็ดแปดคน
เจ็ดแปดคน
ใช่
อืม
มีลูกหลานมีแม่บ้านอะไร
มีลูกหลาน
อ่
เงี้ยแล้วก็
แม่บ้านอะไร
าอืมถือว่าอำนาจสูงสุดในบ้านหลังนี้คือใครใครเป็นใหญ่เนี่ยใครคือช้างเท้าหน้า
เราสองคน
อืมก็ทายสิจะพูดอยู่ทำไม
<laughs> แม่ทิพย์แน่นอน
ไม่หรอกไอ้เรื่องบริหารจัดการเรื่องการเงินการอะไรเนี่ยเราต้องให้ทิพย์เขาจัดการเพราะว่าหนึ่งคือคือผู้หญิงจะละเอียดอ่อนกว่า
อืม จ้ะ อืม ค่ะอืม อืมอืม
เราผู้ชายบางทีเราทำงานมันทำงานทำงานวุ่นๆไม่ไม่มีโอกาสได้
จ้ะ อืมอืม
บริหารจัดการก็ให้เขาจัดการ
จ้ะ ก็ให้เขาโยนหมดเลยให้เขาจัดการเลยวันหนึ่งให้เขากี่บาทใช้อ่ะวันหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ โอ้ยเขาให้เงินเยอะเป็นหมื่นนะ
เออเป็นโอ้วันหนึ่งอ่ะเป็นหมื่นอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ก็ก็ก็หมื่นสองหมื่นเป็นเดือนอ่ะ
เป็นเดือนอืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะให้เขาเดือนละห้าหมื่นเอาไปใช้อะไรก็ได้
เออ ค่ะ
พอหลังจากนั้นมันมีโควิดมีอะไรเรื่อยมาเราก็จะมีแบบเออเวลาไปงานทีเราก็ให้เขาหมื่นหนึ่ง
อืม อืม อืม
หนักกว่าห้าหมื่นอีกนะ
เออเออเพราะว่า
มันงานมันเยอะไง
งานวันหนึ่งวันหนึ่งมีหลายงานด้วยอืม
คิดผิดใช่คิดผิดแต่ก็ดูอ่ะบางงานก็ไม่ได้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ จ้ะอืมอืมเออปะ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 แม่ก็ตกแต่งแบบว่าเป็นอยู่สบายกันอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ ใช
นี่มานี่ไหมมามาในห้องทำงานแป๊บหนึ่ง
่ ห้องนิดนึงนิดนึง
เออห้องทำงานไหนก็ดูห้องทำงานข้างใน
ห้องทำงานตรงนี้
ห้องนี้เป็นห้องทำงานเหรอคุณพ่อคุณ
ใช่ค่ะ
เนี่ยห้องทำงาน
แม่
ห้อง
พี่
จ้ะอืมทำอะไรบ้างในห้องนี้งานกิจวัตรประจำวันของเรา
ทำงานพี่ยง เขียนเพลง
จริงๆก็มีเขียน
อืม
เขียนเพลงแต่งเพลง
เพลงมั่งซ้อมเพลงมั่ง
อืม
อยู่ตรงนี้ค่ะ
คือเราจะปิดห้องแล้วก็อยู่คน
ค่ะ
เขาจะอยู่คนเดียว
เดียวซ้อมเพลงทำเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
บางทีเพื่อนฝูงมาก็จะมานั่งตรงนี้คุยกันอะไรเงี้ย
ค่ะอืมทุกวันนี้งานยังยุ่งไหมงานอย่างว่ามีงานแต่งเพลงงานเพลงร้องเพลงอะไรอย่างนี้
คือคือมีมีมีร้องเพลงมีงานรายการทีวีบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
คอนเสิร์ตบ้างผสม
คอนเสิร์ตบ้าง
อืม
กันไป
สลับสลับช่วงนี้
ค่ะ
เดือนหนึ่ง
ต้องบอกว่า คือในยุคปีนี้เนี่ยมันมันปีที่แบบดูเศรษฐกิจจะเบาลงเยอะมากทรงมากแล้วก็แต่พวกเราก็สามารถประคองชีวิตอยู่ได้เพราะอะไรด้วยการบริหารจัดการของพี่ทิพย์เอง
ค่ะ ทรงทรงเนาะทรงทรงอืม ค่ะ
ใช่
เพราะว่า
อืม
เดือนหนึ่งก็จะมีสามสิบวันเราก็จะมีงานยี่สิบ
อืม ทรงทรงแล้วนะยี่สิบวัน
ส่งแล้วยี่สิบอีก
ก็
คนอื่นเขา
สิบวันเรา
มี
มีกันวันสองวันต่อเดือนยี่สิบนี่เยอะนะแม่
ก็ได้นั่น แต่ ก็พี่ยงมีเข้าห้องอัดมีรายการทีวีอัดรายการมีไปร้องเพลงมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ประมาณยี่สิบอะค่ะสิบเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จะเป็นวันที่เราออกไปทำงานแทบจะไม่ได้พักเหมือนกันนะ
อ่าอืมอืม
เพราะเราทำ
ไปทำบุญด้วย
อ๋
YouTube ไป
ไปทำงานด้วย
อ
ทำบุญไปอะไร
ไปทำบุญด้วย
อืม
อย่างเงี้ย
อะไรเนี้ย
ค่ะอืม
ชีวิตเราจะไม่ไม่อยู่เฉยอยู่เฉยไม่ได้
อืมตอน ตอนนี้ก็คือหันมาทำ YouTube หันมาทำโซเชียลต่างๆด้วย
ทำ YouTube ใช่ใช
พี่ทิพย์ทำเย่อะคลิปทำอะไร
ทำอะไรบ้างแม่มีอะไรบ้าง
เฟซเรียว
อืมรายการเอ่ยเป็นคลิปสั้นเอ่ยอะไรเอ่ย
อ่า TikTok รายการเลยทั้งหมดทำหมดทำหมด
อ่า
ทำหมดอืม
ได้ตังค์แล้วนะ
ทำหมด
โอ้ยังไงช่องทางไหนสอนหน่อยคนดูทางบ้านอยากทำ
ที่พี่ทิพย์ทำเร็วก็ลงลงคลิปอะค่ะลง
อืม อืม
ทาง Facebook
กิจกรรมที่เขาให้เราทำ
ค่ะ
นะคะวันหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าคลิป
อืม วันหนึ่งลงสิบคลิปเลยเหรอแม่
ใช่ แล้วก็มี
แล้ว
อืม
ภาพนิ่งบ้างมีอะไรบ้างศึกษา
อืมอืม จ้ะ อืม
ก็โอเคอยู่นะ
ตังมันมาจากไหนตังมันมาจากไหน
มาจากเรียวเขาจะเข้าบัญชีเราเลยทุกวันที่ยี่ห้า
อืม อ๋อเหรอ เหร
ใช่ถึงเวลา
อืม
ออืม
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เขามีเขาได้
อืม
ตรงเลย
เขาได้
แล้วในในคลิปเราเนี่ยเป็นคอนเทนต์ของเราเองหรือมีผัวด้วยอะไรด้วยหรือ
ก็ต้องอาศัยผัว ต้องอาศัยผัว ตัวเองนี่ไม่จริงๆแล้ว จริงๆแล้วที่ทิปมีคนดูเยอะๆนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
อืม อืม
YouTube Facebook หรือ
อืม
TikTok
TikTok ทิปขอบคุณ
ค่ะ อืม
ทุกๆท่านที่เข้ามาส่งเสริม พี่ยง
ค่ะ
กระเด็นมาถึงทิป
อืม
ทิปต้องมีพี่ยงแทบทุกครั้ง แล้วก็น้องสาวคนสวยน้องไฮายอภพร
อ๋อ อืม ค่ะอืมอืม
ถ้าเจอพี่หายก็เป็นจะเล่นกันจะเล่นเป็น
ถ้าพี่ไฮายกับพี่ยงออกคลิปคู่กันที่ไหร่
ค่ะ
สองสามล้านแตก
โอ้โฮ
จริงจริง
จริงค่ะน้องแหวนด้วยอะไรเงี้ยแตก
อืม
อัมพร
ล้านตลอด
ค่ะอืมอืม
น้องอัมพรคือเหมือนกับแบบว่าเขาคู่บุญกัน
ค่ะอืมแต่ว่าแล้วมันก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ยุคสมัย
อืม ใช
ใช่
อะเนาะเรา
่ใช
ใช่ใช่
จะมาแบบว่าเฮ้ยร้องเพลงในทีวีอย่างเดียวไป
่ ไม่ได้
ไม่ได้
ออกงานเจ้าภาพอย่างเดียวก็ไม่ได
ใช่
ไม่ได้
้
ใช่
ไม่ได้
มันต้องมี social ต่างๆด้วย
ใช่ครับ